สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ประวัติศาสตร์ศิลป์ตะวันตกมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่ง ในยุคสมัย ศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ น่าสนใจมากๆเลย ไปติดตามกันเลยครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ครูผู้สอนได้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนออนไลน์อันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และเพื่อนักเรียนและทุกท่านได้รับชมบทเรียนนี้อย่าง ง่ายๆ สบายๆ มาตรฐานและตัวชี้วัด ในยุคสมัยนี้ ทุกคนดูที่รูปแบบนะครับ รูปแบบมีความหลากหลายเป็นอย่างมาก จับตาดูให้ดี หลากหลายรูปแบบของงานศิลปะในช่วงเวลานี้ตลอดจนศิลปินที่มากมาย เต็มไปหมดนะครับ ศิลปะศตวรรษที่ ยี่สิบ มีแบบอย่างของศิลปะที่แตกต่างกันมากในเรื่องของวัสดุ และเทคนิคตลอดจนรูปแบบ มีรูปแบบที่หลากหลายจริงๆ จับตาดูกันครับ ศิลปะสมัยศตวรรษที่ ยี่สิบ มี กลุ่มลัทธิของศิลปินมากมายเต็มไปหมด แต่ในบทเรียนนี้เราจะเรียนรู้กันในลัทธิที่สำคัญทั้งหมด แปด ลัทธิด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ฟาวิซึม สอง คิวบิซึม สาม แอบสแตรกอาร์ต สี่ เซอร์เรียลิซึม ห้า ป๊อปอาร์ต หก ออปอาร์ต เจ็ด เอ็กซ์เพรสชันนิสต์ และ แปด อาร์ตนูโว ไปดูกันเลยครับ ลัทธิที่หนึ่ง ฟาวิซึม ลัทธินี้เริ่มต้นในฝรั่งเศส รูปแบบทางศิลปะมีความรุนแรงดุดันให้ความรู้สึกที่น่าตื่นเต้น จุดเด่นก็คือการใช้สีที่สดสดร้อนรุนแรงจนเกินสภาพของความเป็นจริง ในด้านรูปทรง ตลอดจนการใช้สีและองค์ประกอบศิลปะมีการเน้นระยะการมองที่มันผิดสภาพไปจากความเป็นจริง มีศิลปินเด่นได้แก่เฮนรี่ แมติส นี่ครับ นี่คืองานชิ้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเฮนรี่แมติส เขาจะใช้สีที่เกินสภาพความเป็นจริง ลักษณะของภาพจะบิดเบือนตัดทอนจากความเป็นจริง มันก็คือรูปแบบที่เป็น semi-abstract นั่นเอง สังเกตดูสีนะครับ สีจะรุนแรงฉูดฉาดบาดตามากๆ เป็นเอกลักษณ์ของเฮนรี่แมติสโดยเฉพาะที่ฉีกแนวจาก ลัทธิหรือสมัยต่างๆที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง และก็มาถึงชิ้นนี้ Woman with Hat ผู้หญิงกับหมวกที่ดูแล้วคล้ายจริง แต่มันผิดสภาพจากความเป็นจริงอย่างน่าสนใจ งดงามแหวกแนวไปอีกแบบหนึ่ง ชิ้นนี้ เป็นชิ้นงานที่ชื่อว่า Musicer น่าดูน่าชมไปอีกแบบหนึ่ง ไม่ต้องเหมือนใคร นี่แหละศิลปะในช่วง ฟาวิซึม โดยเฮนรี่แมติสเป็นผู้นำลัทธิ และก็มาถึงลัทธิที่สอง คิวบิซึม ลัทธินี้มีชื่อเป็นภาษาไทยว่าลัทธิบาสกนิยม เป็นลัทธิที่มีค่านิยมในการสร้างภาพในแบบ เหลี่ยมเลขาคณิต จะบิดเบือนความเป็นจริงให้เป็นเหลี่ยมเป็นมุมในแบบคณิตศาสตร์ทั้งหมด ศิลปินผู้นำได้แก่ปิกัสโซ ซึ่งเป็นศิลปินชาวสเปนที่มากด้วยความสามารถ ไปดูกันเลยครับว่าผลงานของเขาน่าชื่นชมอย่างไร ชิ้นนี้เป็นชิ้นงานที่ น่าดูน่าชม แปลกหูแปลกตาไปจากลัทธิต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมด ปิกัสโซสร้างสรรค์ ชิ้นนี้ก็มีความน่ารักน่าดู แหวกแนวไปจากเพื่อนๆ และกลุ่มศิลปินทั้งหลาย น่าดูครับ ผลงานของปิกัสโซ เอกลักษณ์ของเขาคือการสร้างภาพให้เป็นเหลี่ยม ภาพนี้ชื่อเป็นภาษาไทยว่าสาวน้อยแห่งเมืองอาวิยอง หรือ เลเดเมเลสอาวิยอง ผลงานชิ้นนี้สร้างชื่อกับปิกัสโซไปอย่างมาก สร้างภาพให้เป็นเหลี่ยมๆ เป็นการบิดเบือนจากความเป็นจริง เป็นแนวใหม่ของการสร้างภาพ ซึ่งเราจะเรียกรูปแบบนี้ว่า semi-abstract นั่นเอง และชิ้นนี้ครับ น่าดูมากๆเลย เป็นเหลี่ยมเป็นมิติที่น่าดูน่าชม ผลงานแนวนี้ทำให้ปิกัสโซรวยมากๆ เป็นมหาเศรษฐีในการออกแบบภาพวาดให้เป็นแบบเหลี่ยมทั้งหลาย เป็นผู้ให้กำเนิดภาพในแนวนี้ ซึ่งศิลปินรุ่นต่อๆไป มีสไตล์ของการสร้างสรรค์ทำนองนี้เยอะมากๆ ไปดูกันต่อเลยครับ แล้วก็มาถึงลัทธิที่สาม Abstract Art ลัทธินี้เป็นแบบอย่างของศิลปะที่ไม่รู้เรื่อง พูดกันง่ายๆ ไม่รู้เรื่องแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ใครๆก็เขียนได้ ซึ่งลึกๆ มันค่อนข้างจะยากมากๆ เพราะมันต้องกลั่นออกมาจากจิตใจ จากอารมณ์ จากความรู้สึก จากประสบการณ์และความสามารถทั้งหลายที่มีอยู่ในตัวทั้งหมด นำมาสู่การสร้างสรรค์ในแบบที่เรียกว่านามธรรมนั่นเอง ก็จะมีศิลปินเด่นอันได้แก่ แจ็คสัน พอลล็อก และวาซิลี แคนดินสกี้ ซึ่งเป็นศิลปินชาวรัสเซีย ภาพนี้ครับ เป็นผลงานของแจ็คสัน พอลล็อก ในชื่อภาพว่า คี นับว่าเป็นต้นแบบของงานในแบบ Abstract ที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนเลย นอกจากในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยแจ็คสัน พอลล็อก และภาพนี้ผลงานของแจ็คสัน พอลล็อก ชื่อภาพ Male and Female ชื่อภาพค่อนข้างจะเป็นรูปธรรม แต่เนื้อหาของภาพดูยากสักนิดหนึ่ง ต้องใช้ความรู้สึก ใช้ความเข้าใจเป็นพิเศษ นี่แหละแบบอย่างของศิลปะที่เรียกว่า Abstract Art เป็นรูปแบบที่สามเรามาถึงศิลปินคนสำคัญของลัทธิ Abstract Art แล้ว เขาคือ วาซิลี แคนดินสกี้ ศิลปินชาวรัสเซีย ในชื่อภาพ Composition วัน ภาพนี้มีสีสันที่สดใส น่าดูน่าชม ในแบบฉบับของ วาซิลี แคนดินสกี้ เขาใช้หลักของการจัด Composition มาสื่อเป็นภาพในแบบนามธรรมหรือ Abstract Art ได้อย่างน่าดูไม่น้อยเลย และ Composition ทู เขาจะมีภาพในทำนองนี้ตั้งแต่ วัน ทู ทรี โฟร์ ไฟว์ ซิก ไปถึง เซเว่น มากมายหลายชิ้นครับ ผลงานของ วาซิลี แคนดินสกี้ เป็นที่ยอมรับกันไปทั่วโลกในสไตล์ Abstract Art ลัทธิที่สี่ครับ เซอร์เรียลิซึม จากที่เราเรียนรู้มามีรูปแบบที่หลากหลาย มีลัทธิที่มากมาย ลัทธินี้ มีรูปแบบเป็นอย่างไร คอยดูกัน แต่ที่แน่ เซอร์เรียลิสต์หมายถึงลัทธิที่ขุดเอาความฝันที่เป็นจิตใต้สำนึกมาแสดงออกอย่างสวยงาม ไม่เหมือนใครเลย ศิลปินผู้นำลัทธิได้แก่ซาวาดอร์ดาลี ตองกี และแม็กซ์ เอิร์น ผลงานเด่นสุดเราจะมาดู ผลงานของซาวาดอร์ดาลีกัน นี่แหละครับ ซาวาดอร์ดาลี เขามีผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ในชิ้นนี้เลย Construction with Bolivine หรือ ลางร้ายของสงครามกลางเมือง ดูภาพนะครับ ไม่ใช่ภาพในแบบเรียลิสต์เลย แต่ว่าบางชิ้นบางส่วนของเนื้อหาที่อยู่ในภาพ มันเป็นความจริง แต่ความจริงที่มันไม่ได้สมบูรณ์ โดนตัด โดนฉีก โดนยืดหลากหลาย นี่คือภาพที่มาจากความคิดความฝันของซาวาดอร์ที่น่าดูที่งดงามมากๆ ชิ้นเอกเลยครับ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เกี่ยวข้องกับนาฬิกา เขาบอกว่านาฬิกาที่ผูกอยู่ที่ข้อมือเนี่ยไม่ได้สำคัญ นาฬิกาที่อยู่ในใจเนี่ยสำคัญที่สุด คมไหมล่ะ ซาวาดอร์ดาลีกล่าวไว้ ภาพนี้ ก็งดงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง คนเรามักจะหลงอยู่ในรูปอยู่ใน สีสัน ที่สวยงาม รูปนี้ดูแล้วชวนให้ปลง ปลงซะเถอะ สวยงามมากครับ ภาพนี้ก็อีกสไตล์หนึ่งที่งดงามในเรื่องของการจัดองค์ประกอบ การใช้สีแสงเงา แต่ภาพที่เราเห็นมีเนื้อหาที่ไม่ธรรมดาเลย ไม่เคยมีศิลปินท่านไหนสร้างภาพในเนื้อหาแบบนี้มาก่อนเลย ซาวาดอร์ดาลี ทำได้และทำไปแล้ว สวยงามมากๆ ลัทธิที่ห้า ป๊อปอาร์ต ลัทธินี้ เป็นแบบอย่างของศิลปะที่ฉีกแนวไปในเชิงประยุกต์ศิลป์เพื่องานพาณิชย์ศิลป์อย่างชัดเจน ศิลปินมีมากมายหลายคน บางคนก็สนใจในเรื่องของ ภาพยนตร์ สนใจในเรื่องของดารา สนใจโฆษณา สนใจเครื่องจักรกล สนใจในแบบการ์ตูนหลากหลายมากมาย เราไปดูกันเลย ศิลปิน กลุ่ม ลัทธิป๊อปอาร์ต คนที่หนึ่ง ลอย ศิลปินคนนี้เป็นศิลปินวัยรุ่นที่อยากจะดีไซน์ศิลปะให้แปลกใหม่ออกไป เขาก็นึกถึงเส้นนึกถึงสีที่เรียบง่าย และนำไปสู่ศิลปะในสไตล์ที่เป็นการ์ตูนเป็นคนแรก เขาคือลอย จากภาพนี้ดูแล้วสดใส น่ารักมากๆ ศิลปะในแบบป๊อปอาร์ตของลอย ฉีกแนวจากรูปแบบเดิมๆที่เป็นการ์ตูนมาสู่รูปแบบที่เขาถนัดและสนใจก็คือ semi-abstract ในแบบฉบับที่เป็นการ์ตูนนะก่อให้เกิดงานพาณิชยศิลป์ต่างๆนานา ทั้งงานโฆษณางานออกแบบงานสัญลักษณ์เต็มไปหมด เป็นที่มาของการ์ตูนในทุกวันนี้ก็ว่าได้ แล้วเราก็มาถึงราชาแห่งความเป็นป๊อปอาร์ต เขาคือแอนดี้ วาโฮ ศิลปินหนุ่มนักออกแบบชาวอเมริกา จากภาพนี้มีชื่อเสียงมากๆ เขาสนใจที่จะออกแบบให้เป็นศิลปะที่รับใช้งานโฆษณา เป็นฉลากสินค้า เป็นต่างๆนานาในเชิงพาณิชย์ศิลป์ เก่งมากๆครับ แอนดี้ วาโฮ ศิลปินหนุ่มชาวอเมริกา กับภาพนี้ก็คือการดีไซน์ให้เป็นฉลากสินค้า และต่างๆนานาอีกมากมาย ลองไปค้นดูประวัติของแอนดี้นะครับ ผลงานของเขามีเยอะมากๆ ทำให้เขาได้รับการกล่าวขานว่าเป็นราชาแห่งป๊อปอาร์ต ชิ้นนี้ก็นับว่าแปลกตาออกไป เขาไม่นิยมที่จะสร้างภาพเหมือนจริง หรือภาพในแบบ abstract โดยทั่วไป เขาต้องการที่จะแหกกฎ ต้องการที่จะแหวกแนวไปสู่งานแนวใหม่ๆที่เป็นป๊อปอาร์ตจริงๆศิลปินท่านนี้ก็คือแคส โอเดนเบิร์ก ลองดูผลงานของเขานะครับ ไม่เหมือนใครอีกแล้ว เขาออกแบบงานศิลปะขึ้นมาเพื่อรองรับงานพาณิชย์ศิลป์อย่างแท้จริง จากภาพนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ ผลงานที่เราเห็น นี่คือผลงานที่น่าทึ่งของคลาส โอเดนเบิร์ก ผลงานที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ นอกจากนี้ก็ยังมีอะไรที่เป็นเป็นชิ้นโตๆ ซึ่งมาจากของจริงชิ้นเล็กๆ เขาได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการ create ขึ้นมา โดยที่ไม่เหมือนใครเลย ทำนองนี้ทำให้กลายเป็นที่มาของการสร้างสรรค์ศิลปะเพื่อการส่งเสริมการขาย กลายเป็นงานศิลปะที่เป็นมาสคอตมากมายในกิจกรรมต่างๆ เขาละแคสโอเดนเบิร์กต้องยกนิ้วให้เขาเลย ลัทธิที่หก Op Art Op Art นับว่าพิเศษสุดๆ ไม่ต้องมีรูป ไม่ต้องมีสีสันบรรยากาศในแบบความเป็นจริง ที่เป็น realist เป็น semi-abstract อะไรต่างๆ อย่างที่เขานิยมกัน ลัทธินี้กลุ่มศิลปินมีมากมาย โดยเฉพาะศิลปินที่ชื่อว่าวิกเตอร์ วาซาเรลี เขาใช้ศิลปะแห่งการลวงตาในเชิงคณิตศาสตร์ เป็นเส้น เป็นสี เป็นจังหวะจะโคนในการเคลื่อนไหวของเส้นที่มีความแตกต่างกัน ซับซ้อนกัน นำมาสู่การสร้างสรรค์ให้ลวงตา นับว่าเป็นศิลปะที่แปลกใหม่มากๆ ไปดูกันเลย เป็นไงครับ หายง่วงนอนเลย นี่คือศิลปะในแบบ Op Art ที่เป็นงานที่เราเรียกว่าภาพสามมิติ แต่สามมิติในแบบ Abstract มีเยอะมากเลยครับ ศิลปะสไตล์นี้ในปัจจุบัน ดูแล้วรู้สึกไงบ้างจากภาพนี้ ไม่ยุบเข้าไปก็นูนออกมา นี่คือการใช้ทักษะในทางคณิตศาสตร์ที่เป็นขนาดสัดส่วน เป็นจังหวะ เป็นการสร้างสรรค์ในเชิงมิติที่แปลกใหม่มากๆ Op Art ภาพนี้สุดๆเลย เป็นระยะเป็นมิติที่ลึกที่ลวงตาได้มากและนี่ก็ Op Art ที่สดใสสวยงามมากๆ หลากหลายอารมณ์หลากหลายสไตล์ของศิลปิน เป็นความคิดสร้างสรรค์แท้ๆ ลัทธิที่เจ็ด Expressionism ลัทธินี้จะเน้นที่อารมณ์เป็นสิ่งสำคัญเหนือความคิด ศิลปินจะนำเนื้อหาที่เร้าใจสะเทือนใจมาสร้างสรรค์ เช่น ความโกรธ ความทุกข์ ความเจ็บปวด และความตาย ทั้งหมดนี้จะแสดงออกด้วยทัศนธาตุอย่างเฉียบพลัน โดยทิ้งกฎเกณฑ์เดิมๆไปหมดเลย นี่คือสไตล์ Expressionist เป็นแนวฉูดฉาดแนวตัดกัน ซึ่งถ้ามองในเชิงรูปแบบยังพอเห็นภาพบางส่วนที่เป็นเค้าโครงของความเป็นจริง แบบนี้เราเรียกว่า เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า Semi Abstract Art พอดูออกไหมว่ามีที่มาจากอะไรบ้างในความเป็น Semi Abstract ของภาพนี้ เออ ภาพนี้ดูไม่ยาก Semi Abstract Art ที่มีที่มาจากความเป็น เป็นภาพที่เป็นความจริง มีถนน มีบ้านอยู่ซ้ายขวา มีภูเขา มีต้นไม้ แต่เขาเขียนเขาวาดในแบบ Expressionist ที่ไม่ต้องเป็นความเหมือนจริงในเรื่องของสีแสงเงา นะ มีเค้าโครงที่เป็นความจริง แต่ว่าการใช้สีฉีกแนวออกไป เป็นการสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ในสไตล์ของ Expressionist ภาพนี้ล่ะ อะไรเอ่ย ดูดีๆ แมวหรือเสือ ตอบสิ เออ เสือใช่ไหมล่ะ มีสีดำๆ มีสีเหลืองๆตัดกัน ดูแล้วคล้ายเสือมากๆ เป็นเสือที่หน้าตาดุร้ายจริงๆ ชิ้นนี้ The Fox ครับ The Fox หมาป่าที่ดูแล้ว หน้าตาน่ารักไม่น้อย สีสันสวยงามสดใสและศิลปะในลัทธิที่แปดและที่สุดท้ายของวันนี้ Art Nouveau Art Nouveau เป็นศิลปะที่เริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษ และมีศิลปินในกลุ่ม Glasgow School รวมตัวกันขึ้นเพื่อนำเสนอศิลปะในแนวใหม่ๆที่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา จึงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของกระแสที่เรียกว่า Art and Craft Movement จึงเกิดการปฏิรูปปฏิวัติรูปแบบของงานช่างหลายแขนงทำให้มีรูปแบบแนวใหม่หรือรูปแบบที่เรียกว่า Art Nouveau ขึ้นนั่นเอง ซึ่งมีลักษณะของความอ่อนหวาน ความพริ้ว ความไหว ความ เป็นรูปร่างที่ยืดยาวยาวยืดมีการพันเกาะเกี่ยวไปมาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Noodle Style นั่นเอง นี่ครับ แบบฉบับของ Art Nouveau ประกอบด้วยสีหวานหวานเส้นสายที่กระชดกระช้อยมากมายนำมาซึ่งความแปลกใหม่ มีต้นกำเนิดในประเทศอังกฤษ นิยมนำไปทำเป็นภาพประดับตกแต่งไปแกะกระจก ไปสู่การทำเหล็กดัดก็มีศิลปะในสไตล์นี้ ศิลปะในแบบอาร์ตนูโวเห็นว่าสวยงามมากๆ นำไปเป็นต้นแบบในงานเพ้นท์งานวาดที่เป็นสีน้ำ สีน้ำมันก็ถือว่าสวยจริงๆคมชัด น่าดูน่าชมมากๆ ประกอบไปด้วยภาพและลวดลายที่มากมาย นี่แหละที่เรียกว่า Noodle Style และภาพนี้ก็เป็นความชัดเจนของศิลปะในแบบ Art Nouveau ที่ต้องการให้เห็นลายชัดๆ ลายที่ประยุกต์พัฒนามาจากใบไม้ สวยงามครับสรุปแล้วศิลปะที่เป็นศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็นับได้ว่ามีความแปลกใหม่ในเรื่องของรูปแบบที่หลากหลายจริงๆ หลากหลายรูปแบบหลากหลายศิลปินหลากหลายแนวคิดเต็มไปหมดเลย จับจุดกันได้ไหม แปลกใหม่มากๆช่วงเวลานี้มาถึงช่วงท้ายและท้ายสุดของบทเรียนแล้ว กิจกรรมของวันนี้ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามในแบบฝึกหัดที่ครูมิตรจัดให้เป็นไงกันบ้างล่ะครับ ศิลปะในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ สนุกไหมพบกับครูมิตรใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ